ล่าสุดก็ here we go เป็นที่เรียบร้อยสำหรับเซร์คิโอ เรกีลอนนะครับไปอยู่กับรังผึ้งนะครับเบรนท์ฟอร์ดตอนนี้ครับสเปอร์ตกลงปล่อยยืมตัวเป็นที่เรียบร้อย เบรนท์ฟอร์ดครับบรรลุข้อตกลงร่วมกับสเปอร์นะครับในการดึงตัวเซร์คิโอ เรกีลอนแบ็กซ้ายชาวสเปนเอาไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้เลยครับ ในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลนะครับเรกีลอนถูกปล่อยให้แมนยูยืมใช้งานแต่ไม่ได้โอกาสลงสนามมากเลยครับทำให้สุดท้ายแล้วตกลงยกเลิกสัญญากันกลางทางนะครับ ไม่ต้องรอช้าครับวลีเด็ดจากโรมาโน่ครับ here we go นะครับบอกว่าสเปอร์ตกลงปล่อยตัวเรกีลอนให้ไปอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดยืมใช้งานในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยครับหลังนักเตะคนนี้ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของอังเก้ปอสเตโคกูแต่อย่างใดนะครับ ทั้งสองสโมสรไม่ได้ใส่เงื่อนไขซื้อขาดเอาไว้ด้วยครับและตัวนักเตะเตรียมเดินทางไปตรวจร่างกายกับเบรนท์ฟอร์ดในวันนี้ครับก่อนพุธก่อนจะเซ็นสัญญาเปิดตัวอย่างเป็นทางการต่อไปสำหรับเซร์คิโอ เรกีลอนนะครับโอ้โหยินดีด้วยนะครับมีทีมใหม่แล้วนะครับก็คือเบรนท์ฟอร์ดครับยืมใช้งานกันไปยาวๆเลยก็มาดูว่าฟอร์มจะเป็นยังไงอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดครับเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่แหละไม่ได้ไปไหนสำหรับเซร์คิโอ เรกีลอนแมนยูเสร็จก็มาเบรนท์ฟอร์ดต่อเลยนะครับจัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม